ทีเดียว
เวลานอนนะนอนปิดแดดนอนปิดได้
นอน ปิดหน้า
ปิดหน้าไว้
ดมเช้ามา
เหงื่อนี่กำลังได้ที่
ก่อนไปแปรงฟันก็หยิบมาฟืดหนึ่ง โอเคแปรงฟันได้
เห็นไหมกากกว่าผมอีกกากกว่าผมอีก
เอาข้างใครไงข้างใครข้างใครได้ตัวศิลปิน
โอเค
แล้ว
นี่คือรูป
ใช่ครับรูปเราโชว์เลยไหมฮะหรือว่าเดี๋ยวเราเอาแน่นอนครับ
วาดเองวาดเองมาฮะ นี่วาดเอง
วาดเองครับ
วาดเองกับมือ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
โชว์เลยไหมฮะ โชว์เลย
นี่สวยมากเลยนะครับ
สวยมากฮะ
ตัวกรอบนี่เป็นอย่างดีปัญญาอ่อนด้านนี้
เป็นแบบ
นี่
ทะเลจากทะเล
นี่แหละ
เป็นภาพวาดทะเล
ถูกต้อง
ใช่
ที่ใส่หมวกอันนี้ไปวาด
แล้วก็นั่งอยู่ที่ทะเล ดีนะ
ฮะ
เราจะเริ่มประมูลที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ดีครับ
อ๋อ
อ๋อ
ของนัดด้วยของคุณนัดด้วย
โอเค
คือรวมไปหมดเลยเหรอ อ๋อคือรวม
ชิ้นละชิ้นละ ชิ้นละ
ฮะ อ๋อทีละชิ้นนะครับแต่แนะนำก่อน
ทีละชิ้นอันนี้อธิบายที่มาที่ไปก่อน
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เป็น
ยังไงฮะ
เสื้อครับที่ใส่ถ่าย MV ตัวแรกครับผม
อ่า
24/7
เด็ดมากเด็ดมากเด็ดมากชุดนี้
มีที่มาที่ไปนะฮะ
ยังไงครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
บอกว่ามีที่มาที่ไป
อ๋อมีที่มาที่ไป
นะครับ
นี่ เสื้อที่ใส่ถ่าย MV ตัวแรก
เพลง 24/7
ใช่ 24/7 นะ
24/7
ครับผมยังไม่หมดยังไม่หมด
เขาถามว่าซักยังครับ
ซักแล้วซักแล้วจะบ้าเหรอ
ซักแล้วอะ
ไหนซักยัง
นานขนาดนั้น
ผมเริ่มกลัวแล้วเนี่ยคนเนี้ย ดูฟังนี้ผมเริ่มกลัวแล้ว
จะบอกให้ว่าตัวนี้แม่งหนักกว่าผมอีก
จริงเหรอฮะ ตอนแรกผมก็กลัวคุณนะตอนนี้ผมไม่กลัวแล้ว
เฮ้ยเหมือนยังไม่ซักว่ะมีหน่อย
ดีดีดีอ๋อมีกลิ่นด้วยอันนี้คืออะไรครับคุณนัท
นี่หน่อยๆด้วยนะฮะ
อันนี้คือสายสะพายฮะสายสะพายกีตาร์ครับที่ใช้ตอนหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆหัดเล่น
ครับ โอ้โห
อ๋อ
กีตาร์แรกๆก็ใช้เส้นนี้ครับใช่
อันนี้ก็ยังไม่ซักเหมือนกัน
มันซักไม่ได้ฮะ
มันซักไม่ได้อยู่แล้วซักแล้วพัง
อ๋อ
ซักแล้วพังนะฮะ
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากชิ้นไหนก่อนดี
ได้ ถือกัน
เริ่มจาก
เฮ้ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีโอเคได้ครับ ไอโต้เดี๋ยว
อ่ะเริ่มที่
หมวกกันแล้วกัน
หมวกก่อนเลย
บอกก่อนแล้วกันฮะ
เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
10 บาทเลยเหรอเอา เริ่มต้นที่101แล้วกัน
เริ่มต้นที่100 บาทครับ
100 บาทฮะ
มีใครให้มากกว่านี้ยกมือครับ 1,000 บาทด้านนี้ครับ
ว้าว1,000นะฮะ
1,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
1,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 2,000 บาทครับ
2,000 บาท
2,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
2,000 บาท 2,000 แล้วครับ
อะไรนะ55 บาท เขาไปถึง 2,000 แล้วนะ
ฮะ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะเจ๊
อะไรนะครับ2,000 2,500แล้ว 2,500 ครับ
2,500 บาท 2,500 บาทครั้งที่หนึ่ง
3,000 3,000 3,000ด้าน
3,000
3,000
3,000
หลัง
ละ 3,000ครับ
ครับ 3,000คุณพี่
ยัง ไง
3,000 3,000อะไร70,000 70,000
โอ้โหอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน 3,000 บาท
3,000
3,000 บาทใช่ไหมครับ
3,000 บาท
คุณพี่ใส่แว่นเสื้อขาว 3,000 นะครับ
3,000 ครั้งที่หนึ่ง
3,000 บาทครับ
4,000
4,000ครับ 4,000
4,000
4,000
บาทครับ
ครับ
4,000 บาท
4,000 ด้านหลังครับ
4,000
4,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
4,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
ว้าว
4,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
ข้างบนร่วมไหมฮะ4,000เบาๆเท่านั้นเอง
5,000 5,000
โอเค ขอบคุณครับ
5,000ใช่ไหมฮะตรงนู้น
5,000 ด้านหลังนะครับ
5,000 ครั้งที่หนึ่ง
5,000ว้
5,000 บาทค
ครับ
าว
รับ
5,500 ครับ
5,500
5,500 5,500ครั้งที่หนึ่ง
5,500ครั้งที่หนึ่งครับ
ถึงสามเลิกเลยนะ
อ่า
5,500ครั้งที่สองครับ
พี่โตเดี๋ยวเจ๊เท่าไหร่นะเจ๊
โอ้โห โอ้โห7,500โอเค
7,500 บาท 7,500 บาทเลย
7,500ครั้งที่หนึ่งครับ 7,500จริงปะเนี่ยเจ๊
เดี๋ยวเจ๊
7,550
7,550
เจ๊ครับเจ๊เข้าใจการประมูลไหม 7,500เนี่ยคือเจ๊ต้องจ่ายไปแล้วมันบอกว่า 7,500 แล้วอยู่ดีประมูลเพิ่มตัวเองเป็น 8,000 จะทับตัวเองทำไมรอคนอื่นสิเฮ้ย อ่ะ 7,500 ครั้งที่หนึ่งครับ
7,550ใช่ไหมฮะ7,550ครั้งที่หนึ่งครับ
ไม่ได้เราต้องประมูลหลักร้อยเท่านั้นครับขึ้นที่หลักร้อยครับ
7,600ต้องเป็น7,600ใช่ไหมครับ
7,600
7,600ครั้งที่หนึ่งครับ 7,600ครั้งที่สองมีใครให้มากกว่านี้ไหม และ 7,600ครับ 7,600 ตัวแทนหนึ่งคนครับตัวแทนขึ้นมาหนึ่งคนครับ
ขึ้นมาเลยครับเชิญเลยครับ ขึ้นเลยครับ
ตัวแทนขึ้นมาหนึ่งคน 7,600ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับรับหมวกใบนี้ไป
เช็คก่อนใช่ไหม
เช็คก่อน
เช็คก่อนนะ แต่ไม่เหม็นหรอกไม่เหม็นหรอกนะ
ใช่ใช่
มีอะไรฮะ
มีใช้ได้
มีอะไรอยู่ในนี้
เดี๋ยวพี่โตโต้คุณนัทคุณซินเธอมาหน่อยเธอมาหน่อยเธอ
มีครับ
นี่ครับ ผมคอขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
บ้าหัวคน
มาเชิญเลยครับ
อ่า
ชิ้นต่อไปเลยครับนี่คืออยู่ตรงนี้เลยเรา exclusive นะฮะ
โอเค
โอเคโอเค
นะครับท่านแรกครับเอาหมวกไปใส่คุ
เรา ได้เรา
ณซินใส่ให้เลยครับใส่ให้เลย
มอบกันก่อนเลย
มอบก่อนเอาใส่ก่อน
Yeah yeah yeah
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนรอแป๊บหนึ่งครับ
ยืนรอตรงนี้เลยครับยืนรอตรงนี้เลย
ต่อไปเสื้อคุณนัท
เพื่อคุณนัทบ้างครับ